Recording in progress.
สวัสดีครับ ผมแอดมินต้องครับ วันนี้มาคุย เรื่องระเบียบใหม่สปก.ให้ฟังนะ ระเบียบใหม่ของสปก.ในแก้ไขหลังสุดเนี่ยคือ ลงพระราชกฤษฎีกาเมื่อ 15 กรกฎาคม 64ว่าถ้าผมจำวันผิดก็ขอโทษก็ประมาณนี้แหละกรกฎาคม 64 ถามว่าหลักๆข้อหลักๆใหญ่เนี่ย ที่คุยกันหรือว่าที่ถกกันเนี่ย ก็จะมีอยู่ ส่วนตัวผมนะผมมองว่าที่หลักใหญ่ที่เห็นก็เห็นชัดๆเลยนะมันจะมีอยู่5ประเด็น เรามาพูดถึงประเด็นที่1กัน คือเดิมทีเนี่ย ลำดับทายาทของสปก.เนี่ย ที่ให้ไว้เนี่ยไม่มีบุตรบุญธรรม ไม่มีบุตรธรรมและลำดับทายาทของสปก.เนี่ยก็ไม่เหมือนกับลำดับทายาทของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ทั่วไปปกติแล้วเนี่ย ถ้าเป็นมรดกหรือใช้ประมวลเป็นมรดกเป็นสินทรัพย์อื่นเนี่ย กฎหมายแพ่งและพาณิชย์ทั่วไปเนี่ยก็จะให้ลูกพ่อแม่ภรรยาคู่สมรสอะไรเงี้ยอยู่ในชั้นเดียวกัน1 2 1 2อะไรเงี้ยอยู่ในชั้นเดียวกันลำดับเดียวกัน แต่ในกรณีของสปก.เนี่ย คู่สมรส อันดับหนึ่งทั้งคู่สมรสที่จดทะเบียนสมรสทั้งคู่สมรสที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสแต่อยู่ทำประโยชน์ด้วยกัน ก็ถือว่าจะได้สิทธิ์อันนี้แต่ในบรรดาทายาทของสปก.เนี่ย ประเด็นหนึ่งที่ไม่ได้เลยก็คือลูก คือบุตรบุญธรรม แต่การแก้ไขระเบียบใหม่ครั้งนี้ มีการพูดถึงเรื่องบุตรบุญธรรมเข้ามา แล้วในกติกาของสปก.เนี่ยบุตรบุญธรรมที่จะรับมรดกสิทธิ์ได้จากการโอนให้ของ บิดาบุญธรรมหรือพ่อแม่บุญธรรมเนี่ย ก็กำหนดไว้10 ปี แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีแค่กำหนด10 ปีแค่นั้นจริงๆในขณะที่จดบุตรบุญธรรมเนี่ย แล้วพ่อแม่บุญธรรมหรือว่า คนที่รับเป็นบุตรบุญธรรมเนี่ยเสียชีวิตก่อนครบ10 ปีเนี่ยถามว่ายังมีสิทธิ์ไหมยังมีสิทธิ์นะเจ้าหน้าที่ยังใช้ดุล เจ้าหน้าที่ยังถือว่ามีดุลพินิจพิจารณาให้กับสิทธิ์ในกรณีว่าถ้าลูกบุญธรรมเนี่ย ทำประโยชน์ในที่ดินด้วย จริงๆระเบียบใหม่ของสปก.เนี่ย ที่ออกมางวดเนี่ย ตีความหลายคนอ่านนักกฎหมายหลายคนอ่านและตีความต่างกันแต่ประเด็นหลักๆเนี่ยเอาเป็นว่าบุตรบุญธรรมเนี่ย รับสิทธิ์ได้แล้วรับมรดกสิทธิ์ได้แล้ว ตาม ถือตามใช้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ทั่วไปเพียงแต่ว่ากำหนดอายุบุญธรรมว่า10 ปี ส่วนเรื่องที่2เรื่องโอนสิทธิ์ให้บุคคลอื่นไอ้นี่เรื่องใหญ่สปก.ซื้อขายไม่ได้ ในกรณีที่เราคุยกันเนี่ยสปก.ซื้อขายไม่ได้แต่สปก.อนุญาตให้สามารถโอนสิทธิ์ให้กับ บุคคลอื่นที่ไม่ใช่ทายาทได้ แหมอยากจะบอกว่า มันย้อนแย้ง มันย้อนแย้งยังไงไม่รู้จริงๆแล้วเนี่ยถามว่าโดย โดยทั่วไปโดยสามัญสำนึกทั่วไปถ้าไม่ได้มีอะไรกันถ้าไม่ได้ซื้อขายกันเนี่ย เขาจะโอนสิทธิ์ให้กันยังไงนอกจากต้องมีพระคุณกันล้นเหลือจริงๆอ่ะ แต่ทุกวันเนี่ยที่เป็นประเด็นหลักทั่วไปนะพี่น้องก็แทบจะฆ่ากันนะเรื่องที่สปก.อ่ะแต่ไม่เป็นไร ระเบียบใหม่เปิดออกมาว่าสามารถโอนสิทธิ์ที่ดินสปก.เนี่ยให้กับบุคคลอื่นได้ แต่การที่บุคคลอื่นที่รับสิทธิ์เนี่ยต้องรับสิทธิ์ในฐานะเกษตรกร ซึ่ง คุณสมบัติที่รับต้องเป็นเกษตรกรแต่การสิทธิ์ที่ได้รับเนี่ยจะเป็นการได้รับสิทธิ์การเช่าเพื่อทำเกษตร แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีกฎหมายอื่น อีกหลายอย่างที่สามารถ โอนสิทธิ์ให้บุคคลอื่นที่เหมือนตลาดสิทธิ์และใช้ที่เหมือนการเช่าทำธุรกิจเนี่ย สามารถทำได้นานแล้วสมมุติว่าถ้าผมมีที่ดินอย่างเงี้ย แล้วผมเพื่อนผมอยากมาทำปั๊มน้ำมันอยากมาทำ เกษตรหรือแนวใหม่หรือทำอะไรที่เป็นโรงอบหรืออะไรที่เป็นแปรรูปผลผลิตอย่างเงี้ย ก็สามารถขอใช้พื้นที่สปก.โดยการไปขอเช่าทำธุรกิจสนับสนุนเกี่ยวเนื่องเนี่ย อันนี้มีมานานแล้วแต่ประเด็นนี้ผมเคยพูดไปใน EP เก่าๆมี วันไอ EP เนี่ยถือเป็น EP พิเศษที่จะมาพูดเรื่องที่ดินสปก.ในตามระเบียบใหม่ให้ฟัง ก็เท่าว่า หลักข้อที่2ก็คือการโอนสิทธิที่ดินสปก.ให้กับบุคคลอื่นที่ไม่ใช่ทายาทเนี่ย สามารถทำได้แล้วแต่ทั้งนั้นทั้งมวลเนี่ย การที่โอนสิทธิ์เนี่ยคนที่โอนสิทธิ์ยังมีข้อจำกัดอีกนะครับทั้งที่ว่า โอนบางส่วนโอนทั้งแปลงสมมุติว่าถ้าคนที่มีสิทธิ์คนที่ระดับจากที่ดินสปก.ไปเนี่ยยังหนุ่มอายุไม่เยอะ30 40 50อย่างเงี้ย แต่มีที่ดินอยู่30ไร่หรือมีที่ดินอยู่2แปลง3แปลงเงี้ยจะมาแบ่งแยกโอนแปลงเดียวเนี่ย ไอ้อย่างเงี้ยสปก.อาจจะใช้ดุลพินิจคือจริงๆแล้วเหมือนต้องห้ามเพราะถือว่าการที่คุณ โอนไปเนี่ยถ้าคุณจะบอกว่าถ้าคุณจะเลิกทำเกษตรกรรมเนี่ยหรือคุณไม่ประสงค์จะทำเกษตรกรรมแล้วแล้วไม่มีทายาทที่จะทำเกษตรกรรมต่อ คุณสามารถบอกเลิกทำเกษตรกรรมและโอนสิทธิ์ทั้งหมดได้ แต่ในกรณีว่าถ้าเป็นคนแก่เป็นทุกคนทุพพลภาพคนพิการหรือคนเป็นป่วยเรื้อรัง พวกเนี้ย สามารถใช้สิทธิ์ตรงเนี้ยโอนออกบางส่วนได้สมมุติว่า ลุงเขามีที่อยู่10ไร่อ่ะ ไม่ไหวแล้วแก่ตัวลงทำไม่ไหวลูกหลานไม่เอาไม่มีใครมาทำเกษตรต่ออาจจะแบ่งโอนไป3ไร่5ไร่7ไร่อันเนี้ยสปก.กำหนดไว้ ให้นะครับให้ได้ ก็ จริงๆแล้วเนี่ยก็อย่างที่บอกดุลพินิจของสปก.เนี่ย มีอำนาจมากขึ้นในการพิจารณาว่าการที่คุณจะโอนเนี่ยโอนได้อย่างไงอะไรอย่างไงอยู่ในข้อจำกัดไหมอยู่ในระเบียบไหม อันเนี้ยเจ้าที่สปก.สามารถใช้ดุลพินิจของเจ้าที่ได้ อันนี้เป็นหลักข้อที่2เรื่องการโอนสิทธิที่ดินสปก.นะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยมันมีข้อจำกัดในการโอนสิทธิ์เนี่ยจะต้องไม่มีการซื้อขายกันมาก่อนต้องไม่มีสิ่งปลูกสร้างหรือต้องไม่มีหลักฐานแสดงการซื้อขายมาก่อนหรือทำผิดระเบียบในที่ดินมาก่อน ถ้ามีการซื้อขายหรือมีการทำผิดระเบียบที่ดินเนี่ยคุณต้องแก้กลับให้อยู่ในสภาพเดิมก่อนแล้วถึงคุณสามารถทำการโอนสิทธิ์ได้หรือถ้าเป็นอะไรการกระทำที่ต้องห้ามมาเนี่ยก็ไม่สามารถทำได้นะ อันเนี้ยมันเป็นระเบียบลงลึกที่เจ้าที่สปก.สามารถ ตัดสิทธิ์หรือให้สิทธิ์ได้ แต่โดยวิธีปฏิบัติจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ไม่ได้ลงลึกขนาดนั้นเจ้าหน้าที่ไม่ได้ใจดำนะครับ อ่ะ คุยถึงเรื่องที่สามจริงๆเรื่องที่สามเนี่ยเป็นเรื่องทำบัญชีลำดับทายาทของ ที่ดินสปก.สปก.ไม่มีการทำพินัยกรรมสปก.ไม่ได้เป็นไปตามผู้จัดการมรดกคือที่ดินสปก.เนี่ยผู้จัดการมรดกไม่สามารถแบ่งที่ดินหรือจัดการที่ดินตามอำนาจตามอำเภอใจได้ และสปก.เนี่ยไม่ได้เป็นการ ยกที่ดินหรืออะไรเป็นไปตามคำสั่งศาลหรือเป็นไปตามคำสั่งของผู้จัดการมรดกไม่ใช่ทุกอย่างยังเป็นไปตามระเบียบของสปก.ซึ่งก็เท่ากับว่า ไม่ว่าคุณจะทำพินัยกรรมอย่างไงพินัยกรรมฝ่ายรัฐฝ่ายเมืองหรือจะยกที่ดินแปลงนี้ให้นายกนายขอให้ลูกคนนั้น ทำไม่ได้ทำไม่ได้ และการทำพินัยกรรมทั่วไปเนี่ย การทำพินัยกรรมทั่วไปเนี่ยถ้าผู้ได้รับพินัยกรรมเนี่ย อยู่ในการทำพินัยกรรมหรือรับรู้การทำพินัยกรรมเนี่ย ภาษากฎหมายนักกฎหมายเขาบอกว่าเป็นโมฆะ ให้พินัยกรรมกลับมาสู่กองกลางแต่ของสปก.เนี่ยการทำพินัยกรรมของสปก.ผมพูดตามเข้าใจง่ายๆนะคือการทำพินัยกรรมตามแบบสปก.ก็เขาเรียกว่าการทำบัญชีลำดับทายาทเหมือนกับประมาณว่าพ่อแม่เนี่ย แก่แล้วแต่กลัวว่าวันหนึ่งลูกหลานจะทะเลาะกันเวลาตัวเองท่านไม่อยู่ ก็เดินเข้าไปที่สปก.ไปทำบัญชีลำดับทายาทไว้ว่าถ้าฉันตายเนี่ยฉันยกที่ดินให้คนนี้ให้คนนี้กี่ไร่ให้คนนั้นกี่ไร่คนนั้นกี่ไร่เนี่ย แต่การทำบัญชีลำดับทายาทเนี่ยของสปก.เนี่ยต้องทำที่สปก.ใช้เอกสารของสปก.อันนี้เข้าใจตรงกันนะครับทำได้ ไม่ใช่ไปเขียนเองไม่ใช่ไปให้ทนายเขียนไม่ใช่ไปทำที่อำเภอ ให้ทำที่สปก.อ่ะนี่เป็นระเบียบใหม่เรื่องที่3นะครับ ส่วนเรื่องที่4เนี่ย สมัยก่อนเรื่องที่4นี่คือเรื่องการยื่นขอรับมรดกหลังจากที่ผู้ได้รับจัดที่ดินเสียชีวิต สมัยก่อนเนี่ย คนที่ได้รับจัดที่ดินสปก.เสียชีวิตไปเนี่ย หลายปีแล้วตาย3ปี5ปี10ปีบางคนตาย20ปีไม่ได้เปลี่ยนชื่อยังเป็นถือครอง ชื่อคนตายก็มีเลย หลังๆเนี่ย ทางกรมการปกครองเนี่ยลิงก์ข้อมูล13หลักลิงก์ข้อมูลส่วนบุคคลกับกรมการปกครอง ก็ฐานข้อมูลก็เลยชัดเจนขึ้นยังมีข้อมูลอีกส่วนหนึ่งที่ไม่สามารถตรวจสอบได้ก็ยังมี แต่โดยรวมโดยเร็วเนี่ย ก็คงเข้าสู่ระบบทั้งหมดแล้ว เพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าตั้งแต่ไม่ว่าใครจะตายมาตอนไหนเนี่ย เริ่มนับวันที่กรกฎาเนี่ยต้องภายในหนึ่งต้องมายื่นขอรับสิทธิ์ภายใน1 ปี ส่วนคนที่ตายหลังจากเนี้ยหลัง 16 กรกฎาคมหลังกรกฎาคม64 มาเนี่ยก็ต้องยื่นทายาทต้องยื่นขอรับมรดกสิทธิ์ภายใน1 ปี นี่ถือเป็นระเบียบที่ทายาทต้องมายื่นขอรับสิทธิ์เพราะไม่งั้นเนี่ยสปก.สามารถเพิกถอนสิทธิ์และ นำที่ดินแปลงนั้นน่ะไปจัดให้กับเกษตรกรรายอื่นได้ อันนี้เรื่องที่4คราวนี้เรื่องที่5เนี่ย มันก็ต่อเนื่องจากเรื่องที่4คือการรับมรดกสิทธิ์ตามกฎหมายเก่าเนี่ย ที่เป็นปัญหาชั่วนาตาปีมาเนี่ย พี่น้องต้องมาพร้อมกันทายาทชั้นเดียวกันต้องมาพร้อมกัน อันนี้ลำบาก จะเซ็นแทนก็ไม่ได้มอบอำนาจก็ไม่ได้จะโทรสามเท่ามาไม่ได้ คือเท่าว่าในเมื่อว่าสมมติถ้าบางคนมีลูก7 คน 10 คนอย่างเงี้ยทุกคนต้องมาพร้อมกันเพื่อเซ็นมอบอำนาจหรือยกที่ให้คนใดคนหนึ่งหรือมาทำเรื่องแบ่งกันทีเดียวพร้อมกันให้กับใครก็ได้หรือว่าใครคนใดคนหนึ่ง อันนี้เป็นการรับมรดกสิทธิ์เก่า ถึงเป็นปัญหาเรื่องพี่น้องทะเลาะกันปัญหาเรื่องพี่น้องทะเลาะเรื่องที่ดินสปก.เนี่ย เยอะมากเยอะมากครับ ลุงยิงนะอายิงหลานพี่ยิงน้อง พ่อยิงลูกยังมี ไม่เป็นไรไอ้เรื่องนั้นกรรมใครกรรมมัน แต่หลังจากเนี้ยการยื่นขอรับมรดกสิทธิ์เป็นอย่างนี้ครับ คนที่เป็นทายาทไม่ว่าลำดับชั้นไหน สามารถขอยื่นรับได้ ขอยื่นขอรับมรดกสิทธิ์ได้หลังจากที่ผู้ได้รับจัดเสียชีวิต สมมุติว่าถ้าพ่อตายลูกคนนี้กับคนนั้นไม่ถูกกันลูกคนนี้ยื่นลูกคนนั้นอาจจะยื่น คราวนี้ขั้นตอนต่อไปเนี่ยถ้าพี่น้องไม่มายื่นครบหรือยื่นครบ ยื่นไม่ครบแต่ทะเลาะกันพิพาทกันเนี่ย ที่เหลือเนี่ยจะเป็นดุลพินิจของเจ้าหน้าที่แหละสามารถตัดสินให้กับคนที่ทำประโยชน์จริงๆในที่ดินหรือคนที่เป็นเกษตรกรจริงๆในที่ดินหรือคนที่ทำประโยชน์ปัจจุบันในที่ดิน อันเนี้ย อำนาจของ เจ้าที่มากขึ้น กฎหมายใหม่ตามอำนาจใหม่ที่แก้ไขตามระเบียบใหม่เนี่ยของสปก.เนี่ยอำนาจของปฏิรูปที่ดินจังหวัด มากขึ้น หลักๆเนี่ยแก้ไข5เรื่องนี้ ยังไงถ้าใครสงสัยเพิ่มเติมสอบถามได้ครับ ลองดูนะครับถ้าการนำเสนอรูปแบบนี้ไม่โอเค ผมจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเผื่อ จะถูกใจสมาชิกหรือว่าไม่ถูกใจก็หยุดเลิกล้างลาไปได้ทั้งนั้นยังไงถ้าคิดว่าการนำเสนอรูปแบบนี้ พอได้พอดีหรือโอเค สื่อสารมา จะกด ชอบกดไม่ชอบกดโกรธกดได้กดรักกดเห็นด้วยหรือคอมเมนต์มา ยินดีครับยินดีรับฟังมีอะไรพูดจากันผมไม่ถูกตักเตือนได้ว่ากล่าวได้เอาพอสมควรนุ่มๆอันไหน ที่สื่อไปถึงคนอื่นแล้วรู้สึกไม่สบายใจผมขอโทษ ผมยังเคารพและรักเจ้าที่สปก.เหมือนเดิมเจ้าหน้าที่ดีๆมีอีกเยอะครับถ้าเอ่ยมาในเนี้ยไม่หมดหลายคนรักกันหลายคนดีต่อกันหลายคนขอบคุณที่ให้ความรู้ ขอบคุณที่แนะนำ ยังไงอยากให้คำแนะนำหรือ การต้อนรับอย่างนี้ตกไปสู่เกษตรกร คนอื่นๆด้วยเช่นกันนะ ขอบคุณครับแล้วไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ